I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านนะครับ คันนี้ก็อีกหนึ่งคันครับ รถโรงเรียน พิมพ์ประภาประชาสงเคราะห์นะฮะ แยก อะไรนะครับ อันนี้ฝาสูบ เครื่องสี่สูบ แต่ตู้ตัวนี้เป็นตู้เรียบนะครับ พื้นไม้นะครับ ดูมาสองคัน มีคันนี้นะครับ สภาพ โอเคนะครับ ตู้นะ ตัวตู้นะ สภาพโอเคเลย พัดลมไฟฟ้า นะครับ ไปทำตู้ รถบ้านได้เลยครับ รถทรัคนะครับ truck camper นะครับ สวยงามนะครับ ราคาตู้ไม่แพงนะครับพี่น้อง ตู้บานพับ นะครับ เครื่อง ถอดแยกนะครับ เครื่องน่าจะยูสุ นะครับ ชุดเกียร์ ชุดเกียร์ยังอยู่ครับ กระจกบานหน้าสไลด์นะครับ ซ้ายขวา วันนี้ลมแรงหน่อยนะครับ อากาศร้อนด้วย ยางแปดสองห้าขอบสิบหกนะครับ คัสซีสวยนะคันนี้ โอ้ไม่สวยอะ รอยเชื่อมหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเชื่อมดามหรือ อ๋อน่าเป็นรอยเชื่อมเก่าครับเชื่อมแปะนะครับ ยังสวยนะพี่น้องนะ ดูด้านหลังกันครับ โอ้ยังสวยพี่น้องยังสวยคัสซียังสวยฮะคัสซีได้ครับ เฟืองท้ายอีซู ยางดิสโตนนะฮะยางก็ยังสวยครับดอกก็หนานะพี่น้องนะ ใครหายาง ไปใช้ก็ ทักมาสอบถามได้ครับแยกทั้งคันครับคันนี้ อุบลราชธานี แต่คัสซีด้านหน้าเหมือนต่อเหมือนต่อยื่นครับ คัสซีด้านหน้าเหมือนต่อยื่นเนี่ย ใช่ครับต่อยื่นครับพี่น้อง ต่อคานด้านหน้ายื่นนะครับ ข้างหลังยัง โอเค จริงๆตำแหน่ง หมุดตัวเก่าแหนบตัวเดิมมันอยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับมันเขายื่นไปข้างหลังนะแล้วต่อยื่นหน้านะครับ ถามว่าคัสซีตัวนี้ไปทำดัม ได้ไหม ได้นะครับ ทำได้ ต้อง คำนวณนะครับ ค่าหัว ค่าเครื่องนะครับ ค่าช่างนะ ส่วนใหญ่รถดำก็ต่อครับ แต่ราคาก็ได้เซฟกว่าที่เป็นรถนอกนะครับ ถ้าเป็นรถนอกมาก็ราคาแพงครับ ตู้ตัวนี้โอเคครับผม ผมว่าตู้ตัวนี้มัน สวยฮะ มันได้มูลรูปมาด้วยครับ เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับแต่เปิดสวิงได้นะฮะ เปิดขึ้นได้ครับ ไปทำร้าน ก็รับลมได้นะครับลมสวิงลมโฟเข้าได้ครับ ลมเข้าทางหลังคานะครับเย็นความเย็นก็ โอเคครับเพราะอยู่ข้างในเนี่ยผมอยู่ข้างในไม่ร้อนนะ ผมนั่งอยู่ข้างในไม่ร้อนนะครับทั้งรถจอดกลางแดดนะครับพี่น้อง ไม่แดดธรรมดาแดดเปรี้ยงๆครับตรงนี้ แต่ความร้อนเนี่ยไม่มีเลยครับ เพราะบูบูอ่า โฟมนะครับที่ฝ้าเนี่ยหนาพอสมควร นะครับ ไม่ร้อนเลยครับไม่มีความร้อนเลยนะเนี่ย ปกติเนี่ยจับปุ๊บนี่ถึงกับสะดุ้งนะพี่น้องนะ ครับ แล้วเปิดนี่ก็ดันขึ้นนะครับ ที่เป็นคานชักอยู่เนี่ย เห็นไหมพี่น้อง สองฝั่ง ตู้ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดมีไอเดียก็ จะนึกภาพออกนะครับว่าไปทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามาจากโคราชอีก สามคันนะครับ เป็นบัสสิบสองเมตรนะฮะ รอชมครับพี่น้องอันนั้นสวยๆเลยครับ ขอบคุณที่กดติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ